Morning morning เพื่อนมาเลย ยาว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  ไปออกกำลังกายไปสู้ต่อกับ Vivi เลยค่ะ ในท่าไปออกกำลังกายมาเลย ถ้า อันนี้ถอยหลังถอยหลังนะ ท่าง่ายๆ เพราะว่าเราทำที่บ้านง่ายๆแต่ได้ผลนะคะ เราอย่านั่ง ยาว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  เอาโยกเข้าไป10ครั้งซ้ายขวาซ้ายขวา ได้ทุกส่วนนะคะ อันนี้ได้ทุกส่วน แขน ขา เอว ถอยถอยถอย เดินหน้า โยกเข้าไปโยกเข้าไปโยกเข้าไป โยกเข้าไปให้ไขมันหลุด วิติดออกกำลังกายก่อนค่อยไปทำอย่างอื่นนะคะ ในท่า ง่ายๆแต่ได้ผล ยกขึ้นไป10ครั้ง ยก ถ้าใครยกสูงได้ ใครขาแขนขาดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ บริหารกระดูก เข่า เอาไปโยกเข้าไปให้เหงื่อไหลก่อน โยกตรง โยกตรง ท่าตรง โยกเฉียง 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 เฉียง เฉียง ซ้าย ขวา ซ้าย ให้กลึงเอาไว้ กลึงเอาไว้ค่ะ เช็คว่าหน้าท้อง เช็คเอว เช็ค แขน เช็คขา ออกกำลังกายที่บ้าน ไม่ต้องไปฟิตเนส เสียเงิน โยก ยาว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  ใครปวดไหล่ ใครปวดไหล่ สั่นแรงแล้วนมจะหลุดว่าสั่นเอาขึ้นมาสั่น โยกเข้าไปไหล่ อันนี้ไหล่ เขย่าซ้าย เขย่าขวาไหล่นะคะ ใครปวดไหล่ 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 ข้างด้านข้างเฉียงลงไป เอ็นลงไปบิดลงไปโยกโยก 2 3 6 7เสียง เหงื่อกำลังทะลุทะลักทะลวงทลายแล้ว เพื่อสุขภาพนะคะถ้าเบาๆเราอะ Vivi แล้วเอา60 19เดือนนานี่แหละ อายุเป็นเพียงตัวเลข โยกเข้าไป โยกไม่ได้เสียเงินนะโยกอยู่บ้าน เตี้ยเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง โยกอยู่บ้านไม่ได้เสียเงิน ไถเหงื่อออกแล้ว เหงื่อออกแล้วค่ะ โอ้ยจะเป็นลมแล้วอย่าเพิ่งเป็นลมนะจ๊ะ เอวเป็นเอว เอวเป็นเอวอกเป็นอกว่าสั้นอ๋อไม่ใช่ถ้าเรา อยากหุ่นดีหุ่นสวยแล้วก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ต้องดูแลตัวเรานะคะ ออกกำลังกายประจำค่ะ Vivi ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกอึดอัดอึดอัดอึดอัดต้องยกออก เพราะว่าทำอาหารทานเยอะไง เช็คร่างกายยืดยืดขึ้นยืดลงเช็ค แขนขา สู้ๆนะเพื่อนเอาไปทำดูนะคะ ถ้าอยากสุขภาพแข็งแรง ไปกับ Vivi เลยรักๆเพื่อนสู้ๆอุ้ยเสียงอะไรเข้ามา สู้ๆ love love